แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะก็ยิ้มไปตามๆกันนะฮะผู้เจ้าขาหลังจากมื้อนี้เพิ่นไปรอรับลูกๆเนาะอยู่หน้าโรงเรียนนะฮะน้องนาริตะและก็น้องโตเกียวผู้เจ้าขาเนาะเพิ่นไปรอรับลูกเพิ่นนะฮะน่าเอ็นดูคือหยังเนี่ยแล้วเพิ่นก็ถ่ายคลิปนะฮะตอนที่ลูกสาวมาหลายคนก็สิได้เห็นแล้วนะฮะ เอฟ ซี หลายคนก็สิยิ้มนะฮะเออก็ มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจละผู้เจ้าขา มื้อนี้งดดราม่าซะก่อนนะฮะเออเพราะว่าเห็นภาพความประทับใจพ่อลูกแม่ลูกได้อ่าพบหน้ากันนะฮะต่างรอคอยหลายมื้อหลายเว้นนะผู้เจ้าเนาะอืม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้อัพคลิปลงไปนะฮะอ่า วิวของการเจอหน้าลูกเจอหน้าลูกๆผู้เจ้าขาเนาะลงไปชั่วโมงกว่าผู้เจ้าขา มีนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปกดไลค์นะฮะเออเกือบห้าหมื่นไลค์มุเจ้าขาแค่หนึ่งชั่วโมงเดียวนะฮะยอดรับชมตอนนี้นะฮะจะเข้า สี่แสน วิวนะผู้เจ้าขายอดแชร์ เกือบสี่ร้อยละฮะสามร้อยกว่าแชร์มุเจ้าขาภาพอันน่ารักนะคะพี่จ้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวสมหญิงสิพาไปเบิ่งภาพอันน่ารักสักเล็กสักน้อยมุเจ้าขา นะฮะน่าเป็นภาพอันน่ารักเล็กๆน้อยๆมือเจ้าขาที่เอามาฝากสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เห็นนะฮะอ่า เอฟ ซี ก็คือสิอ่าคิดคือกันกับสมหญิงแหละอาจจะเว้าคือกันนะฮะว่าน่ารักนะคะโอ้โหปลื้มใจนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วงนี้เพิ่นก็งานหลายคิวงานล้นเลยมือเจ้าขาบ่มีเวลานะเออเรื่องดามงดราม่าอีหยังเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บ่สนใจดอกผู้เจ้าขาเรื่องเฟซอวตารช่องอวตารอีหยังต่างๆเนาะสี่ที่สิเฮ็ดให้เพิ่นนะฮะอ่าบอกแวกว่าซั่นว่าภาษาบ้านเฮาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาไกลแล้วผู้เจ้าขาอืมเพิ่นบ่ไปลงกลกับเฟซอวตารที่โจมตีเพิ่นดอกผู้เจ้าขาดีแล้วนะคะที่เพิ่นคิดแบบนั้นเป็นหยังสมหญิงค่อยว่าดีแล้วเพราะว่าคนที่เฮ็ดออกมานะฮะเป็นคนที่บ่รักเพิ่นอย่างแน่นอนบ่ชอบเพิ่นอย่างแน่นอนแม่นบ่มุเจ้าขานะฮะสำหรับคนที่มักสำหรับคนที่ฮักเขาก็มีแต่สนับสนุนนะฮะมีแต่ให้กำลังใจ แม่นบ่มุเจ้าขานะที่ผ่านมาสมหญิงก็สังเกตอยู่นะฮะเพิ่นกระโดดไปได้ไกลมากๆเวลาบ่กี่เดือนมุเจ้าขา เวลาไม่กี่เดือนค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ายเพลงน้อยๆนะฮะค่ายเพลงตั้งใหม่ว่าซั่นเถาะตอนนี้บ่แม่นค่ายเพลงน้อยๆเนาะ เพิ่นได้วางโครงการเตรียมโครงการไว้แล้วหมู่เจ้าขาอ่าเปิดค่ายใหม่อาณาจักรใหม่เนื้อที่กว่าสิบไร่หมู่เจ้าเอ้ยนะครับมีครบวงจรแล้วบ่ทั้งห้องอัดมีทุอันซุอย่างอะล่ะมองที่ประเทศดีบ่ดีสร้างโรงละครไว้ถ้าอ่าเฮ็ดอ่าแสดง อี พี เนาะกลุ่มปิดอีกต่างหากพู้นแหล้วแม่นบ่หมู่เจ้าขาโอ้โหนี่ล่ะนะฮะคนพัฒนาคนมีฝีมือนะฮะบ่แม่นว่ามีพรสวรรค์แล้วมี เอฟ ซี หลายสิขี้คร้านสิบ่พัฒนา แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญทีมงานนะฮะลูกน้องว่าสันเถาะภาษาบ้านเฮาอ่ะคันว่าลูกน้องมันก็อันนี้โพดเนาะสมาชิกทีมงานทุกคู่ทุกคน หมอให้การให้เกียรติให้การเคารพฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อืม สิมีคลิปดราม่าสิมีคนมาโจมตีอีหยังก็ตามสร้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ให้ไปคอมเมนต์นะฮะบ่ให้ไปต่อคอมเมนต์นู่นนี่นั่นบ่ต้องไปแก้ต่างนู่นนี่นั่นให้อยู่เงียบๆเนาะแล้วแต่เขาสิเว้าไปผู้เจ้าขา เนาะเป็นจังใดนะฮะความสำเร็จเกิดขึ้น โอ้โหดีบ่ดีนะสิมีรถแห่อีกหน่วยที่สองแล้วรถแห่โตเกียวมิวสิกหน่วยที่สองแม่นบ่กะว่าเดี๋ยวสมหญิงก็สิได้เป็นคนเว้าอีกตอนนี้ถึงทีมงานเพิ่นสิหลายแล้วเพิ่นสิเต็มแล้วเพิ่นว่านะฮะเออถ้ามันไปได้สวยเพิ่นก็ต้องเพิ่มทีมงานอีกนะครับเพิ่มบุคลากรอีกผู้เจ้าค่ะ สิเพิ่มสิดังสิไปนาขึ้นอยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี แต่สมหญิงเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ ฮักพยาบาลฟินแลนด์อย่างเหนียวแน่นและจริงใจผู้เจ้าค่ะ